สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวกับอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับ ที่เป็นตัวซอย ก็ว่าได้นะครับ เกี่ยวกับรถไถ เป็นตัวเขาชื่อว่าอย่างล่ะจุกว่ะ จุกเปิดปิด แรงดันลมอยู่ใน เพลาหน้านะครับของรถไถ ซึ่งผมสั่งมาสองรุ่น เป็นรุ่นแบบตรงและก็แบบงอครับ แบบตรงนี่ราคาอยู่ที่สามร้อยบาท แบบงออยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับเป็นจังไดแบบตรงนี่ผมจะเอามาใส่กับ KUBOTA เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ SUH ครับ ส่วนแบบงอนั่นผมจะเอามาใส่กับ KUBOTA แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ เป็นอย่างจังใส่แบบตรงกับแบบงอ เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับ มันมีสาเหตุ มันมีเหตุและผลนะครับมาแกะเบิ่งกันครับ หกร้อยเก้าสิบ กับ สามร้อย ครับ ร่วมกันแล้ว เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่งเก็บปลายทางอีกต่างหาก ตกอยู่พันนิดๆนะครับ ค่าเก็บปลายทาง ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับสองชิ้น สั่งใน Lazada ครับ เขาส่งมาจากกาญจนบุรี ช้างไทยช็อปครับ บริษัทช้างไทยนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ รถคูโบต้านั่นแหละครับ พวกผานต่างๆตราสร้างนะครับก็มาจากนี่ นะฮะเป็นน็อต น้ำหนักค่อนข้างหลายเลยทีเดียวครับ เป็นน็อตน็อตรถไถ เป็นจุกเปิดนะครับ เปิดปิด เวลาเขาบ่จำเป็นต้องไปหมุนน็อตนะครับอยู่ล้อหน้าอยู่เพลาล้อหน้า หมุนน็อตไขเพื่อที่จะให้ แรงดันลมมันออกนะครับ ถ้าเขาบ่ปล่อยตรงนั้น มันจะมีผลกับพวกซีลต่างๆครับ ซีลล้อหน้านะครับ มันจะมีผล เป็นเหตุที่จำเป็นที่จะต้องให้ ปล่อยทุกครั้งเมื่อมีการใช้งานนะครับ มันจะมีแรงดันลมอยู่ในเพลาล้อ ก็สิไปดันซีลเฮ็ดให้ซีลล้อหน้าบ่ว่าจะเป็นซีลข้อตั้ง หรือซีลอื่นๆครับ เฮ็ดให้ มันดันแล้วก็ซีลเสียหายได้ครับ นี่ครับ แบบงอมันใหญ่กว่า มันก็เลยแพง สามไอ้หกร้อยเก้าสิบปุ่นนะนะครับ นี่ให้สิ กดหรือหมุนนี่ กดนะครับ กดหรือหมุนคือกดบ่ลง โอ้ยางแข็งเลยครับ หรือมันมีหมองออกอยู่ มีหมองออกนะครับ มันมีหมองออกอยู่เขาบ่ได้กดครับนี่ มันจะออกตรงนี้ มันจะกันน้ำเข้านะครับ กันน้ำเข้า เดี๋ยวเราจังไปติดตั้งลองเบิ่งครับว่า เป็นยังไงมัน จะติดตั้งได้บ่นะครับ ส่วนตัวนี้ผมใส่ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ เหตุผลเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันอยู่หน้ารถ ตัวนี้ผมจะใส่ตัว M เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ นี่แบบตัวตั้งบ่ได้กดนะครับมันจะออกตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันหน้ารถครับ มาเบิ่งจุดที่ผมจะติดตั้งนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ ท่านจะเห็นว่ามีน็อตนี่ครับ บ่รู้ว่าจะใส่กันได้บ่เด้อครับ ไปเบิ่งอีกที่คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ผมเบิ่งในรายละเอียด Lazada ครับ เขาว่าใส่รุ่น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ได้ครับ แล้วก็ใช้รุ่น L ได้นะครับ ทุกรุ่นเลย เพราะว่าน็อตรุ่นเดียวกันครับ น่าจะน่าจะแม่นอยู่นะครับ ตัวนี้ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ SUH ครับใส่แบบตรงนะครับ ก็คือน็อตอยู่ด้านบน ผมเลยใส่แบบตรงแบบนี้นะครับ ส่วนแบบงอครับ เป็นหยังนะครับ ผมใส่กับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ เพราะว่า เขาอยู่อีกด้านหนึ่ง มันจะอยู่ด้านข้างครับ ก็เลยเห็นเขางอขึ้นนะครับ งอขึ้นนี้น้ำนี่ครับ อยู่ด้านหน้า นี่ฮะ การใส่ก็ ใส่แบบนี้นะครับ ให้เขา ขึ้นมาด้าน เทิงจังซี่นะครับ แต่ว่าก็ มันจะชนนี่บ่นะครับ เวลาเลี้ยวเวลาหยัง จังเบิ่งกันนะครับ เวลาเลี้ยวแล้วมันจะชนบ่หรือจังใด เดี๋ยวเราใส่เบิ่งก็ได้ครับ คงจะบ่ชนนะครับ มัน น่าจะเฮ็ดออกมาดีอยู่นะครับ เดี๋ยวไปขันน็อตเอาตัว เอ็ม หกสอง ก่อนครับ สำหรับประแจนะครับ จะเป็นเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ครับ ใส่ขันตัวนี้ ซึ่งเป็นเบอร์เดียวกันที่ขันตัวนี้ครับ ผมจะต้องเตรียม เทปพันทอครับมาเพื่อที่จะพันตรงนี้นำ กัน กันน้ำมันมันซึมออกมานะครับนี่ กันตัวนี้มันซึมนะครับ เดี๋ยวเราลอง ขันน็อตออกเบิ่งกัน ประแจเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ แต่ว่าน็อตเดิมของเขาน่าจะบ่มี บ่มีเทปนะครับ มันจะมี ตัวนี้นำครับเกลียว ไอ้แหวนนะครับแหวนร่องมันใส่ได้บ่ ลองเบิ่ง เอาขันเขาเลยครับ ก็ใส่ประแจครับขันเข้าไปอีก ให้มันฟิตๆแน่นๆนะครับ ได้บ่ หรือว่าต้องเอาแหวนมันออกครับเดี๋ยวออกเหมือนกัน อืมนี่เป็นฟิตฟิตเก่า ลักษณะนะครับเมื่อติดตั้งแล้วนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ คงจะบ่ได้เวลามันเอียงนะครับคงจะบ่มาชนมาเอียง สิ่งเหล่านี้นะครับ นี่เมื่อติดตั้งแล้ว ลมมันก็สิออกเองครับ เดี๋ยวเมื่อใส่งานเดี๋ยวจังเขาทดสอบเบิ่งว่า เขาจะ ปล่อยลมให้จริงบ่นะครับแล้วก็ น้ำมันจะเข้าบ่แต่ว่ารถผมบ่ค่อยได้ไปลุย พวกตมลวกพวกน้ำนะครับบ่บ่ค่อยได้ไปลุยนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับเดี๋ยวผมไปติดตั้งกับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ต่ออีกคันหนึ่งต่อไปอีกครับ ตัวนี้ครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ จะอยู่ด้านหน้าครับ นี่ขันออก เนี่ยมีลมออกครับ แสดงว่าใส่งานข้างก่อนยังพันได้เปิดออก เขาก็เอาตัวนี้ครับ มาขันเข้า มันจะได้อยู่ ไล่ใดเดี๋ยวเบิ่งกันเอาหมุนเขาวะ เนี่ยกำลังเข้าครับ ผมใส่อันนี้หลายมันก็สิขันยากครับ เอาแจมาซอย ขัน เอาเบอร์ใหญ่กว่าครับ บ่แม่นเบอร์ ยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย บ่เป็นหยังครับ ขันได้ ใส่เทปหลายโพดครับ มันก็สิขันยาก เอาให้มันได้ครับ ให้มันจำให้มันจำ ให้มันจำครับ เอาอีกรอบนึง ให้มันได้ นี่ พอได้แล้วเดี๋ยวเขาจังขันนี่ครับมันมีน็อตให้ขัน เขาขันน็อตขันน็อตถึงแตกเข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับแน่นติ๊กเลย เบิ่งกันว่าลักษณะใดครับ นี่คือลักษณะที่ได้ครับนี่ จะงอขึ้นมานี่ กับบ่ได้ท่านใดว่าจะดีหรือบ่ดีนะครับผมก็ย่านน้ำเขาคือกันตัวนี้นะครับมันจะกันน้ำเขาบ่ ก็บ่ทราบนะครับแต่มันเป็นตัวปล่อย ปล่อยลมออกนะครับเดี๋ยวจะเบิ่งกันว่าเขาจะปล่อยออกให้จริงบ่นะครับกับ กับตัวนี้ เวลาปล่อยลมนั้นเขาจะได้กดบ่หรือจังใดบ่มั่นใจนะครับว่า จะได้กดหรือบ่ได้กดเนี่ยเพราะว่า กดบ่ลงครับแน่นเลย น่าจะบ่ได้กดครับ สำหรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมครับมื้อนี้ก็ เป็น น็อตตัวตรงแล้วก็ตัวงอ สำหรับระบาย แรงดันลมที่จะเกิดขึ้นในเพลาล้อหน้า ทั้ง เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอส แล้วก็ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจังเบิ่งกันในอนาคตต่อไปในการใช้งานครับถ้าบ่ดีผมก็ต้องถอดออกทิ่มนะครับ เอาน็อตเดิมใส่ก็จะดีกว่า <laughs> ถ้ามันอยู่นะครับแต่น็อตเดิมมาดีที่สุดแล้วครับตอนนี้ก็คือเพื่อความสะดวกเพื่อความเขาลืม ว่าลืมปล่อยนะครับมันจะมีซีล ต่างๆตรงนี้ครับบ่ว่าจะเป็นซีลข้อตั้งซีลอย่างเงี้ยครับอยู่ล้อนี่มันจะให้ซีลมันซึมมันแตกครับน้ำมันจะเยิ้มออกมานะครับมันจะมีน้ำมันอยู่ใน ในเพลาล้อนะครับทั้งสองรุ่นนี้ นะครับเอาเป็นแนวทางครับเป็นข้อมูล ให้หลายท่านได้ประกอบการตัดสินใจนะครับท่านได้หาข้อมูลอยู่ว่า หาอุปกรณ์ตัวนี้มา ซอยนะครับ กเสียให้รถเฮา มีอายุการใช้งานที่ มากขึ้นนะครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆครับกับช่องป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ สำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่สวัสดีครับ